เราก็
ซ่อมได้ขายได้แล้วลุงตู้บอก
น้ำขายอ่ะ
ขายดิขาย
มีคนเอาก็ <coughs> เริ่มได้อยู่ที่ไหนไป
แต่ว่ามันแบบเหมือนวิดีโอ
ไอ้พอนี่มา
ก็ให้ลุงตู้ซ่อมดูลุงตู้บอกว่าอันนั้นมันหักไปแล้วอ่ะ ลองซ่อมดูก่อนว่า ไอ้สปริงมันอ่ะ
สวัสดี FC Eakapol Academy และยามแลง ชาแนลครับวันนี้ยามแลงก็มาพบกับทุกท่านในวันจันทร์เด็กๆก็กลับมาซ้อมฟุตบอลกันเหมือนเดิมวันนี้เราก็ ตัดหญ้า <coughs> แล้วก็บูรณะสนามของเราเล็กหน่อยนะวันนี้ใส่ตะข่ายใหม่เสริมเสาเข้าไปอีกนะ ตะข่ายเสริมเข้าไปเพราะบางอันเก่าก็1 ปีก็ขาดด้วย อันนี้ก็เป็นมือเก่าเขานะอันที่ข้างหลังนี้ส่วนอันด้านข้างก็ยังคงโอเคอยู่ ก็ยังคงประคับประคองไปนะครับ แล้วก็ เราก็ได้ไม้จากข้างบ้านเนาะ ที่เขากำลังสร้างใหม่ก็เอามาไปขอซื้อเขาเขาก็ให้ รอแล้วลุงก็ไปถามเขาขอซื้อหนะครับพี่
ขอซื้อไม้สัก4-5 เล่มได้ไหมครับ เขาก็บอกว่า เอาไปเลยครับเอก มันก็ ขอบคุณครับแล้วก็เขาก็บอกไปเลือกเอาเลยด้านในยาวๆ
ก็เลยเลือกได้เสา นี่นะได้เสามาข้างหลัง ส่วนมากก็จะมาเน้นซ้อมยิงกันฝั่งทางนี้นะฝั่งทางโน้นก็อันตรายเพราะบ้าน เรือนเขาก็มาปลูกแล้วนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับเข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับยามแลงวันนี้ ก็เตรียมการซ้อมเตรียมการฝึกซ้อมนะครับเสาร์อาทิตย์ก็มีการฝึกซ้อมกัน บ้างนะครับแล้วก็ช่วงเย็นแบบนี้ก็เป็นประจำหลังเลิกเรียนนะครับน้องๆนักฟุตบอล ที่ Eakapol Academy ครับที่มี ใจในรักฟุตบอลนะแล้วก็การเรียนนะ อีกรอบหนึ่ง
ตัววิ่งยัง
ไปตอนนี้ไป
ตัววิ่งหรือยังครับ
ตอนนี้
สามรอบครับไป
ไปกับบอลแล้วรอบนี้ไม่มีบอลไปวิ่งไปเลยรอบนี้วิ่งเลย3 รอบ3 รอบไป
วิ่งไปสามรอบครับไปรอบ
เมื่อกี้บอลไป
ครับไป
ก็มาเสื้อเรียภูวิ่ง <laughs> แข็งแรงขึ้นนะครับ เด็กๆของเราก็โตๆขึ้น สุดสัปดาห์นี้ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาเชียร์กัน ถ่ายทอดสดนะครับ เพจ Eakapol Academy ฟุตบอลนะครับรายการ ที่สนามเอกอารีนานะครับของเราส่งเข้าไปประกวดอยู่2รุ่นด้วยกันนะครับมี รุ่น 2551 แล้วก็ 2553 นะที่เกิดไม่เกินปีนี้นะครับ ก็จะไปแข่งขันกันนะครับ วันนี้ก็ได้พรชัยคำหลวงนะครับพี่สวยเต๋ก็มาช่วย โค้ชเอกดูน้องๆครับ เอา
เริ่มจากประตูจังหวะคนออกตัดก็คือออกตัดเลย
โอ้โห วิ่ง
เดี๋ยวเปลี่ยนเลย ตัวเสาไปไหน ทีมงานเสานู่นเลย ลูกใหญ่ถอยไปอยู่เสาที่มีก๊อกน้ำไป โอเค ลูกเรียบเหมือนเดิม ลูกเรียบจ่ายหลังเท้า เข้าใจไหม พี่ตีสาธิตน้องดูหน่อยลูกเรียบจ่ายหลังเท้า เอาลูกเล็กมา ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตามบอลตัวเองด้วย ใช่
พี่มาดีครับ พี่ไปซ้อมโรงเรียนมา
โอ้โห
พร้อมอยู่แล้ว
จริง
ไปขอไม้เข้ามาเลย ไม้เนี่ยที่เขาสร้างมา
เวลาเตะบอลเอาบอลมาวางข้างหลังนะครับห้ามบอลขวางสนามนะครับ มา ต่อแถวเป็นแถวเดียวเลยได้ไหม จะได้รู้ว่าใครจะออกมาไม่ออกมา
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผมก็เอาบรรยากาศที่การฝึกซ้อมของพวกเขามาให้ชมกันนะครับส่วนในเรื่องรายละเอียดต่างๆนั้นเราก็ วันอาทิตย์นะครับก็ แข่งขันกันตารางนั้นยังไม่ออกนะครับก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับน้องๆก็จะเป็นรายการแรกในรอบหลายๆเดือนเลยนะครับ
เลื่อน
หลายๆเดือนเลยนะครับพูดคำว่าเดือนนี่มันติดปาก ติดคอ
เห็นไหมจับบอลยังได้อยู่เลยเนี่ยบอลออกเลยใช่สาเหตุไหนไหม
โอ้ ครับครบแล้วใช่ปะ
ไม่ยังไงอ่ะ
ครบ3รอบแล้วใช่ไหม ถามที่3รอบแล้วยังไงต่อ เพิ่ม
สิงโตครับ ลองถามโค้ชเอกดูซิให้ทำอะไรต่อครับ
ให้พักก่อนนะ หายใจก่อนเอาหายใจก่อน
กินน้ำไหมครับ ยังไม่กิน
หายใจ เสื้อที่ใส่มาในเสื้อทีมอะไรรู้หรือเปล่า ไม่รู้ ครับผม รายการที่2ครับรายการแรกนะเราก็แข่งไปช่วงประมาณต้นปีนะ ก็ทำผลงานได้
ไม่ใช่สิปีที่แล้วแล้วสิ
ปีที่แล้วแล้วเหรอแสดงว่าเป็นรายการแรกของปีนี้เหรอที่เพิ่งมาไปแข่งนั่นอะไรเป็นปีที่แล้วแล้วกะ
ใช่ แม่น ปีที่แล้วกะ
เดือนยังอ่ะ
เดือนไอ้ธันวาแล้ว
มันถึงไหมอ่ะ
เอออ๋อไปปลายปีใช่ป่ะ
เออกรกฎากันเนอะ
กินข้าวหนึ่งม้วนนะ
เอ
แม่น
โอ้ปีทำไมเร็วอย่างหลงวันหลงคืนในรายการแรกของปีที่เข้ามาสู่เดือนมิถุนายนเลยนะฮะวันที่ 12 มิถุนายนนะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึก รับบอลแล้วก็เพื่อไปจบนะครับ ฝึก first touch แรกนะครับเพื่อไปจบเมื่อวันทีมชาติไทยของเราก็ชนะมาเลเซียไปด้วยสกอร์ 3-0 นะ
สุดยอดครับ
ศูนย์หน้า เราต้องฝึกการยิงประตู
ไม่เหม่อพร้อมบุกตลอด
นะครับ แต่บอลไม่เหม่อครับ พร้อมบุกตลอดนะ
พร้อมบุกตลอดเวลา
เสียงรถแบบนี้ บุรัตแน่
บลคำดี บลคำดีปั่นจักรยานมาเหรอ
แบลลิ่งดังมาแต่ไกลเลยอะแบลลิ่งดังมาแต่ไกลเลยอะ
รัด เราฝากเอาโทรศัพท์ในนั้นหน่อยได้ป่ะ ในเค รู้นะถ้าพี่ตีไม่มาในพูดเดี๋ยวพี่ตี เสียงไม่ลิ่งเงี้ย
มีสองคนเนี่ย
เอาชิงโต้จับบอลไป นี่นะ
สามคนรวมพี่เอก
อ่ะ เพิ่มบอกมันเอาสอนมันเดาบอลกันเหรอ
พี่บุรัตสวัสดีครับ
เพิ่ม สอน อ่ะดูพี่ปื้ม
นี่ก่อน
ไป
ดูพี่นะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะเดาะบอลก่อน แล้วก็จับหนึ่งที หนึ่งที
เพื่อนจ่ายทำไง
หนึ่งทีเอาลองดูสิ ทำได้เปล่า ลองดูสิ มานี่ตรงกว้างๆดิครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่รัฐไปปั่นไหนมา
ฝันตรงนี้
ใส่ได้เต็มเยอะเลย
ให้หัวแถว
ไม่ออกมาจากเลยคนช้าแล้วก็ไปชม
เนี่ยเอาไหม เอาให้ได้ดิ
ตั้งแต่ ในรอบเดือนเลยแหละปั่นจักรยานเนี่ย ตั้งแต่กลับเชียงใหม่ มาก็เริ่มปั่นใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยแตะกันครับ
<laughs> เดี๋ยวเลย ตั้งแต่กลับเชียงใหม่มาก็กำลังปั่นแล้วปั่นอยู่ประจำอยู่
ไปอีกสาวหนึ่ง
ไม่ค่อยปั่นครับ
ไม่ค่อยปั่น
การที่คอร์สไม่ถึง
เนี่ย
<laughs>
จับ
เออ
แค่นี้เองทำเงี้ย5 ครั้งเอาลอง1 2 3 4 5เอาลองดูสิ ให้โดนขาก่อน
ให้มันบอลโดนเท้าดิเอ้ยไม่ใช่
นี่ก่อนเอา
ไม่ใช่ ไปตรงโน้นไปเพิ่มเอาน้องไปตรงโน้นดีกว่ามุมโน้นดีกว่าที่ท่อแค่ท่อฟ้าๆดีกว่าไป ไปเลยไป
นี่ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้โดนลูกลงเขานะ
ตกหนึ่งทีแล้วก็จับก่อน
โดนไปอยู่ตรงโน้น คนเดียวเลยเหรอ
เปิดให้ตรงเพื่อนหน่อย
ไอ้บอลไม่ปั่นเหรอ
ตอนมา
น้ำหนักด้วย
ตอนแรกมันตกก็เลยไม่ได้ชวน
เออมันก็ตกอยู่นะนิดนึงเนาะ
เปิดไม่ตรงก็จะมีประโยชน์อะไร
ตอนแรกว่าจะไปชนะศึก
เวลาเพื่อนเปิดมาให้อ่ะคุณมีหน้าที่บอลลงอ่ะลงชัวร์หน่อย
ครับอันนี้เด็กใหม่ครับ เด็กเก่าของเรารุ่นอันนี้คือว่าเล่นรุ่นเก่าสุดละก่อนนั่งดูนะ หันไปปั่นจักรยานเพราะว่า นานๆก็จะมีตอนนี้ก็พี่เอกก็ ทำหน้าที่ดู รุ่นน้องๆของเขาพวกเขา น้องๆพวกเขาก็จะไปแข่ง เหมือนพวกเขาแหละครับตอนพวกเขาตัวเด็กแบบนี้ก็พาไปแข่งเนี่ยครับ สัปดาห์นี้ก็จะได้เห็นลีลาของเจ้าโกศลอีกรอบหนึ่งนะ ขอบคุณคุณพี่คำผลด้วยนะฮะ
อยากบอลให้ลั่นขนาดเนี้ย
เด็กๆก็ตัวเป็นหนุ่มก็ยังติดตามครับใช่ตัวใหญ่ตัวเป็นหนุ่มก็ยังไม่ไปไหน ปั่นจักรยานไปซ้อมของที่โรงเรียนก็เลิกก็มาดูนะน้องๆว่างก็มาดูครับ โรงเรียนฝึกฟุตบอลของเรานะ ร่วมแรงร่วมใจกันเมื่อกี้นะครับช่วงเย็นช่วยกัน ทำตะข่ายด้านหลังนี้นะครับ
บอลยังไม่ตายอ่ะ
ต้องเข้าเองอะ
โดนยิงหัวนะ ได้ยินได้แค่นี้เหรอ น้ำหนักบอลไปไหนอ่ะ
คุณอย่าทำเป็นเล่นนะกีตาร์คุณอย่าทำเป็นเล่นเข้าใจเปล่า
แต่บอลกระชากดูพื้นที่พี่ บอลไม่เสียทำไง โอเค ไม่เสีย
เอาบอลมาเก็บเองได้เลยนะ
อยากให้อยากให้อยากโอ้โหไล่เว้ยออมครับ สัปดาห์นี้ได้ชมลีลาของพวกเขาแน่นอน
ไม่ซ้อมแค่วันสองวันเนี่ย เท้าดรอปลงเยอะเลย
ไอ้ยาการเล่นลูกเหนือ
เบสเนี่ยเขาจ่าย จ่ายไม่ตรง
โอเคครับ
แล้วไม่รู้ว่าเราไปแบบ อัพไม่ใช่อัพอะเซ็นสัญญานักเตะใหม่แล้วเงินสำรองเรามันมีน้อย เราสรุปไปเซ็นสัญญาเล่นผ่านสองตัว วิโอล่า11ตัว เรากลายเป็น ก็ ต่อ ตอนเล่นแม่งยังไม่ได้อัพเลย เอานักเตะฟอร์มไปขายเอานักเตะฟอร์มไปขายแล้วได้ล้านกว่า
โอ้น้องเข้า จับอย่าห่างตัวขึ้นไปดิ
ใช้ไอ้
เออ
ซื้อที่อัพไม่ใช่ซื้อที่เซ็นสัญญาสิ ผมคิดว่าไง
บอลลง
ใช่ครับ
เห็นลุงนบนานแล้วลุงนบอาทิตย์ที่แล้วก็มาอยู่นี่ครับวันศุกร์ที่แล้วนะ ในไลฟ์ที่เรายินดีกับน้องดอมนะครับ คนนบก็มาอยู่ครับวันนี้แกน่าจะติดงานนะครับวันไหนแกไม่ติดงานเดี๋ยวแกก็มาครับ โอ้โห
อ๋อเหรอ ไอ้ดอก เราคุยรถอ่ะ เอาไปทิ้งเลย
โอ้โหโอ้โหให้จอมลีลาจริงเจ้าออม สัปดาห์นี้ต้องมียิงให้เห็นบ้างแหละ สองบุกขึ้นมายิงกันอันนี้ อย่าล่อเป้าตรงนี้
หัวแถวเดี๋ยวยิงเสร็จแล้วมาเป็นคนเปิดนะครับสลับวนกันไปเรื่อยๆ มาเลยเอาบอลมาเลย เร็ว เพื่อน ไปต่อแถว มาเร็วไปเพื่อน บอลเอาโยนมาข้างเลย ตรงเพื่อนไหมเอาไหม บอลมา ตรงเพื่อนไหมจ่ายบอลอ่ะ เออ เร็ว โกอยู่นู่น
จินตนาการน่ะดิเหมือนว่ามีคู่ต่อสู้กำลังไล่โอ้โหแกเอี้ยวตัวยิงลูกนี้ <laughs> ไอ้คิดว่ามีคู่ต่อสู้ได้เด้ ย่อแย่ไม่ได้ ก็โซกระชับเฉียงหน่อยเข้าขวาแล้วยิงนั่นแหละ มันยังไม่ตาย เรียบร้อย
เร็วดีครับเร็วดีครับรออะไรครับเร็วดีครับเพื่อนรออยู่อ่ะเร็วดิ
เอา ทำดิ
เร็ว
โอ้โหเอี่ยวตัวติ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับ มาแล้ว มาแล้วเจ้าโอ้โหมันลีลาไป ช่วงก่อนมันสถานการณ์ โควิดมันเยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ซ้อมกันนะครับตอนนี้มันก็ เป็นกันแล้วเป็นหายๆกันไปเกือบทั่วแล้วครับก็กลับมาซ้อมกันเหมือนเดิม อยู่กับมันไปแล้วครับ ตอนนี้ก็กลับมาซ้อมแล้วก็เริ่มตะเวนออกแข่งแล้ว นะครับ เราก็ยังคงดำเนินตามวิถีของเราต่อไป ครับเมื่อคืนฟุตบอลสนุกมากเลยครับเชียร์กันชนิดที่ว่า ลุ้นกันครับส่งกำลังใจเชียร์นักวอลเลย์ สาวไทยนะครับแล้วก็ฟุตบอลชายไทยนะ โอโซโอโซ ส่วนนี้มีใบเหลืองติดตัวหนึ่งใบแล้วนะครับตั้งแต่เล่นฟุตบอลมานี่ฮะ เสียบสกัดคู่ต่อสู้นี่ปิ้นเลยฮะในโกโซ ลื่นนิดหน่อยฮะ ดูก็ <coughs> ก็คิดถึงตอนมันคนเป็นเด็กอยู่ไหมคุณรัฐ มันถ้าเป็นเด็กก็ฝึกกันอย่างเงี้ยเนาะพอสนุกเราก็ไป
ก็โตมาแล้วก็รายการแข่งก็น้อยลง
ไหนลงนะ หันมาปั่นจักรยานบ้างแต่ออกกำลังกายก็ออกอยู่ ออกไปเรื่อยๆอย่างนั้นเลยเนาะมันก็ดีต่อสุขภาพใช่ไหม
โอ้คนไหนอ่ะเอ๊ะ
ละเอียดเลย แชมป์จังหวะถ้าเราขึ้นมาได้แล้วอ่ะคุณต้องจบให้ชัวร์เลย นะครับ
เจ้า
จังหวะจบให้ชัวร์
สไตล์เอกนิษฐ์ปัญญานะครับตัวนี้ <laughs> เอกนิษฐ์ทาง Eakapol อะคาเดมี่นะครับ <laughs> รู้สึกว่าโค้ชปื้มของเราจะมีงานให้ทำเลยครับตอนนี้ ดูแลเจ้าสิงโตอยู่ <laughs>
เอา พวกเขาก็ไม่ได้ท้อนะ
แล้วก็ถ้าบอลออกนี่ต้องเข้าเล่นต่อได้ไหม ฮะ ได้ไหมครับ ไม่ได้เราต้องทำยังไง ไม่ได้ต้องทำยังไงครับ
คิดว่าให้
จับบอลให้นิ่ง
เออ
เฮ้ย
นั่นแหละ
โอ้โหก็โซยิงติด รอบนี้น่าจะสนุกนะปี53ผมดูแล้วดูทรงแล้วปี53น่าจะสนุกปีนี้ ทัวร์นาเมนต์นี้ เอ้า เกือบเข้าดิเพื่อสาวตูล้มตัวเลยดิจังหวะนี้ นี่ไงเห็นป่ะ เยี่ยมมากไอ้ปอนี่ถือว่า พัฒนาขึ้นเยอะเลย ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วเข็นลง
ทำ ชัวร์หน่อยเอาไหม
ผลักให้ไปดันลงไปไม่อยากลงนะกลัวนะทีนี้มั่นใจมาก เด็กนะพอได้ฝึกความมั่นใจก็มีมานะความกล้าก็มีมานะมาใหม่ๆนี่ไม่ยอมลงนะฮะขอให้ลงนี่ กลัวนะ <laughs> ไม่กล้าลงสนามไปแข่งที่เชียงแสนนี่ พอได้ฝึกได้อะไรได้สภาพจิตใจก็ดีมาได้ออกไปแข่งประสบการณ์ก็มีมานะ ก็ไม่กลัวไป เอฟซีไฟ
กีตาร์ไปนู่นไป กองหลังมีใครบ้างมานี่ ทอมโดนัทมาต้นข้าวมา ไมโครมา ถอดปลั๊กถอดปลั๊กถอดปลั๊กน้ำถอดปลั๊กน้ำ
เข็มถอดปลั๊กสีเหลืองออกกันแล้ว
ปลั๊กน้ำ
เข็มถอดปลั๊กสีเหลืองออกกันแล้วขอถอดปลั๊กน้ำกัน
โอเคแล้วเสียบปลั๊กไฟ
ถอดออกเลย
ถ้าบอลไปแล้วนะครับคุณมีหน้าที่เข้าสกัด นะครับหน้าที่คุณคือทำยังไงก็ได้จบสกอร์ให้ได้ เห็นไหม แต่คุณต่อไปมา บอลเสียเล่นต่อยังไงอ่ะ มันตายแล้วอ่ะ มันตายยังมันตายยังเล่นต่อได้ไหม
อ๋อนกจะเล่าเดี๋ยวแกมาก็ให้แกเล่าครับวันนี้แกยังไม่มาครับ ไม่รู้ว่าแกค้างเรื่องอะไรไว้อีกครับตอนนี้ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับเนาะ ครับครับเดี๋ยวแกมาให้แกเล่านะครับ อ้าวแล้วตูอย่างนี้ก็สวยดิ โอ้แสงสว่างในสนามของเราก็โอเคนะครับหลังจากได้
ตำแหน่งของใครมันไปเลย นะครับหน้าที่ของ กองหน้าหรือกองกลางหน้าที่คุณคือได้บอล ได้ เพราะว่าในสนามการ
เอาเพิ่มน้ำหนักเข้าไปหน่อยตีบอกเขาเพิ่มน้ำหนักเข้าไปหน่อย บอลไม่ถึงกันเลยอ่ะน้ำหนักเริ่มเบาไปแล้ว เพิ่มน้ำหนักหน่อยดิ ของคุณก็ดูอยู่ที่พวกคุณยืนระยะกันดิระยะพวกคนขนาดนี้พวกคุณควรจะเตะขนาดไหน
โอ้เขายังไม่ตายนะ
ก็ลองจินตนาการดู
แชมป์ แชมป์เร็ว
พวกคุณส่งกันเบาๆพวกคุณยืนไกลกันก็สมมติว่าแข่งจริงก็โดนฉกไปหมด เนี่ยเวลาวางบอลคนไหน แต่ใช่ไหมเงี้ยวางไอ้พุ่งเงี้ยบอลลงดิ ตักไปดิ นี่ ดู พวกคุณเวลาเป้าหมายพวกคุณอยู่ใช่ป่ะ เท้าซ้ายของเราสำคัญนะเฮ้ย ไม่ใช่ที่ขวาเท้าซ้ายหลักที่พวกคุณวางอ่ะมันต้องแน่นหน่อย ทางมันก็จะมา เนี่ยเห็นเปล่า มันก็พุ่งเงี้ยแล้วบอลลงให้ได้ แค่กระซึกนิดเดียวมันก็ไปแล้วหลักซ้ายของเราอ่ะต้องแน่นหน่อย หลักซ้ายวางลงไปไม่แน่นพวกคุณก็จะเตะไง เตะ ต้อง เพิ่มน้ำหนักเข้าไปดิครับ มันไม่ใช่อย่างนี้เจ๊ยง เจ๊ยงนี่ไม่ใช่อย่างนี้เจ๊ยง เอาไปให้เผื่อ เนี่ยเจ๊ยงอย่างเงี้ยเป้าหมายเข้าใจหรือเปล่า พวกคุณวางเท้าซ้ายกับพื้นไม่แน่นไง เอาดิ
มารุ่นใหญ่มารวม
เข้าใหม่ๆ เข้าแมงมาแล้ว
จับละไปจับละไปกินน้ำ
โอเค
กินน้ำแป๊บนึงแล้วมาคุยต่อ
ยามแลงก็ขอพักบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวก็มาติดตามกันใหม่ครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ตัวหน้ามาก่อนลูก